สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Narada Healthy นะครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าการออกกำลังกายช่วงเวลาไหนดีที่สุด วันนี้อยู่กับคุณหมออ้อออกกำลังกายช่วงไหนดีสุดครับคุณหมอ
ค่ะ อ่าก็ต้องบอกว่าให้มันสอดคล้องกับฮอร์โมนของร่างกายอ่ามันต้องเล่าเท้าความนิดนึงว่า
ฮอร์โมน ครับ ครับ
ในแต่ละวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีวงจรเวลาของชีวิต
อ่าฮะ
ใครเคยได้ยินก็คือเรียกว่า circadian rhythm
Circadian rhythm
อ่ามันเป็นวงจรชีวิตธรรมชาติ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อือฮึ
คือร่างกายเราเนี่ยมหัศจรรย์มาก
ครับ
ค่ะธรรมชาติเขาสร้างมาว่าแสงแดดเป็นตัวกระตุ้นให้ฮอร์โมนมันเริ่มหลั่งอ่าตอนเช้าเนี่ยฮอร์โมนมันจะถูกกระตุ้นเนาะ
อืม อือฮึ
ให้หลั่งโดยที่เราจะมีหลักๆมีสองกลุ่มคือฮอร์โมนแห่งการ
ครับ
fighting
Fighting
กับ relaxing อ่าก็คือฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการ
อ่าฮะ
action หรือการกระทำต่างๆอ่าต่อสู้อะเนาะคือทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อน
อ่า ครับ การนอนอะไรพวกนี้
การนอนใช่ทีเนี้ยฮอร์โมนตัวเนี้ยตอนเช้ามันฮอร์โมนของการ
อือฮึ
fighting เนี่ยมันจะค่อยๆเริ่มหลั่งทีละนิดทีละนิดเนาะ
อื ม
อ่าแล้วก็จะไป peak อยู่ประมาณเที่ยงบ่ายเนี่ย
อือฮึ
มัน peak ละ
ครับ
หลังจากนั้นฮอร์โมนแห่งการพักผ่อนมันจะเริ่มมาละทีละนิดทีละนิดอ่าไอตัว fighting ก็จะค่อยลดลงลดลงทีเนี้ยถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยเราควรจะออกในช่วงเวลาที่ร่างกายและฮอร์โมนต่างๆมันพร้อม
อืม
fighting
อืม
อ่าก็คือช่วงเวลาเช้าสาย
เช้าสาย
ใช่เช้าสายแต่ถ้าในช่วงช่วงบ่ายเนี่ยฮอร์โมนแห่งการพักผ่อนเนี่ยมันเริ่มหลั่ง
ครับ ครับ เริ่มมา
โดยเฉพาะหลังห้าโมงเนี่ย
อ่าฮะ
ฮอร์โมนแห่งการที่จะนอนหลับสนิทเนี่ยมันจะเริ่มมาละเริ่มมาถ้าเราไปทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็นการ
อืม
fight หรือเป็นการเขาเรียกว่าไปฝืนมันอะ
อือฮึ
มันอาจจะมีผลกระทบต่อการนอนจริงๆลองสำรวจกิจกรรมค่ะ
ครับ
ช่วงช่วงเย็นตั้งแต่ห้าโมงไปคือธรรมชาติเขาเขาให้สัญญาณของพระอาทิตย์เนี่ยเป็นการทำงานทำกิจกรรม
อืม อืม
แสงจันทร์เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน
อ่า
เราเราใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกับธรรมชาติอ่ะมันจะดีที่สุด
ครับ จะดีที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วโดยสรุปเลยทุกคนการออกกำลังกายที่ดีที่สุดก็คือน่าจะเป็นช่วงเช้า
ช่วงเช้าสาย
สาย
ช่วงช่วงเช้าอาจจะถึงช่วงสายประมาณนี้นะคะถ้าถ้าให้สอดคล้องกับ
อ่า
circadian rhythm ละกัน
อ่าครับ
มันอาจจะมีหลายศาสตร์หลายสูตรเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่ง
อ่าฮะ
choice ละกันนะคะที่จะฝากไว้ค่ะ
อ่าฮะแต่ และสำหรับใครที่มีคำถามเรื่องของสุขภาพนะครับผมสามารถเม้นมาได้เนาะครั้งต่อไปเราจะเอาคำถามของทุกคนเนี่ยนะครับมาทำเป็น
ค่ะ ค่ะ
คิว แอนด์ เอ ให้กับคุณหมอตอบ
ค่ะค่ะ
ครับมีปัญหาเรื่องของสุขภาพสามารถถามมาได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของความสวยความงามอย่างเดียวนะเรื่องของสุขภาพสามารถเม้นมาถามได้เลยครับ